ดู ใช้งวงนะคะแม่ชูตามคำหมื่นหันมาตรงที่ถนนที่น้องพายยืนอยู่ตรงนี้นะคะน่าสงสารมากเลยคำหมื่นวันนี้เขาไม่ได้แวะหาต้องขอโทษคุณยายบุญมีด้วยนะคำหมื่นเขารีบไปหาเพื่อนรักเขาใจจะขาดนะคุณยายบุญมี ค่อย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  โอ้โอ้โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังคำหมื่นเช่นเคยนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นลาน ตอนกลางคืนของสองสาวนะคะ นี่คำหมื่นหน้ายังไม่ล้างเลยนะคะแม่น้องไผ่เองก็ได้มาถ่ายบรรยากาศช่วงเช้าให้กับทุกท่านได้ชมกันนะคะนี่ก็เป็นน้องบัวตอง น้องบัวตองขึ้นไปอยู่บนภูเขานะคะ เป็นโคลนดินที่แม่ๆได้ส่งคะแนนมาสมทบทุนเทเป็นที่นอนปิกนิกให้กับสองสาวนะคะ ดูบัวตอง บัวตองขึ้นไปอยู่ทำไมตรงนั้นนะคะ บัวตองชอบยืนอยู่ตรงที่สูงนะคะ ตรงนี้นะคะ บรรยากาศดีนะคะแม่บรรยากาศช่วงเช้านะคะ ไม่ใช่ว่ามีแค่สองสาวนะคะแม่ก็มีเพื่อนสาวของคำหมื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แม่โบวี่นะคะ ทางพี่ดาวนะคะ วันนี้คำหมื่นมีแต่เพื่อนๆนะคะ อยู่ล้อมรอบเลยคำหมื่นบอกว่านอนสบายดีจังเลยค่ะแม่ๆมีเพื่อนสาวอยู่ด้วยเยอะแยะเลย นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นแม่โบวี่นะคะแม่ๆน้องช้างที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ น้องไผ่เองเป็นควานผู้หญิงก็สามารถป้อนอาหารได้หมดเหมือนกันนะคะ น้องช้าง ใจดีนะคะแม่ๆนี่นะคือโบวี่นะคะโบวี่โอ้ท่ายืนนะคะแม่ๆเดี๋ยวไปดูท่ายืน ยืนกินหญ้าแบบสบายๆเลยนะคะแม่ๆดู อร่อยไหมแม่โบวี่แม่โบเพิ่งกลับมาจาก on tour เมื่อวานนะคะแม่ๆก็ได้มาผูกหลักตรงนี้นะคะ หลักด้านนอกบรรยากาศจะดีนะคะแม่ๆลมเย็นสบายนะคะ แม่โบนะคะ ไม่ได้สนใจอะไรเลย ไม่ได้สนใจน้องไพเลย ยืนกินหญ้าแบบชิลๆนะคะ ดูท่ายืนนะคะ เรื่องกินเรื่องใหญ่สำหรับสาวๆบ้านพระลานนะคะ อันนี้ก็คือพี่ดาวนะคะแม่พี่ดาว พี่ดาวนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือพี่ดาว นะคะ มานะคะแม่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้อาบน้ำเช้านะคะมาอาบน้ำกับคำหมื่นนะคะบ้านคำหมื่นมีสระน้ำล้อมรอบเลยนะคะบรรยากาศดีนะคะมีสระน้ำขนาดใหญ่ นะคะ อาบน้ำให้สะอาดทำความสะอาดคิ้วด้วยนะคำหมื่นเดี๋ยวเจ๊สีตกใจ สดชื่นนะคะแม่ๆบรรยากาศเช้าๆนะคะลมเย็นสบายได้มาอาบน้ำนะคะแม่ๆล้างหน้าด้วยนะ เดี๋ยวเจ๊สีตกใจ เดี๋ยวเจ๊สีวิ่งหนีนะคะ เย็นสบายเลย ควานโต้งตอนนี้ก็ขัด ผิวนะคะแม่ๆล้างหน้าล้างตาล้างคิ้วออกนะคะ เราก็จะเอามาอาบทีละเชือกนะคะแม่ๆ คำหมื่นอาบเสร็จต่อมาก็จะเป็นน้องบัวตองนะคะ นอนอาบน้ำยังมีเดชตามองน้องไผ่อีกนะคะแม่ๆสำหรับคำหมื่นน้องไผ่มาบ่นอะไรอยู่ตรงนี้ รู้หรือเปล่าทำไมรีบทำไมคำหมื่นช้าๆ ตกลงมาอาบน้ำหรือว่ายิ่งอาบยิ่งเปื้อนในควานโต้งโคลนเยอะเดี๋ยวไปถึงบ้านเราก็จะใช้น้ำประปาฉีดล้างใหม่นะคะเพราะว่า คำหมื่นเวลานอนลงก็จะเปื้อนโคลนบั้นท้ายนะคะ พออาบน้ำเสร็จเราจะเดินมุ่งหน้าไปที่บ้านเจ๊สีนะคะแม่ๆเราจะข้ามสะพานตรงนี้นะก่อนนะคะบ้านเจ๊สีเราจะมีทางเข้าสองทางนะคะแม่ๆจะมีฝั่งผ่านบ้านพี่ดาวกับผ่านบ้านคุณยายบุญมีนะคะ ถ้ามาข้ามสะพานตรงนี้นะคะคำหมื่นเองรู้แล้วนะคะว่าจะไปไหน อุ้ยน้องหมาได้ปลาตัวใหญ่มากเลยควานต้องอู้น้องหมาได้ปลาตัวอย่างใหญ่เลย โอ้ ดูนะคะแม่ๆน้องไผ่พามากับคำหมื่น ดูนะคะ โอ้ได้ตัวอย่างใหญ่เลย <laughs> ดูนะคะแม่แม่ยายบุญมีหันมามองคำหมื่นวันนี้คำหมื่นจะแวะหาไหมนะ ดูนะคะแม่แม่ดูมองตาแป๋วแป๋วเลย ดูนะคะ หันหน้ามาที่ถนนคำหมื่นบอกว่า จะแวะไหมนะ คำหมื่นบอกว่า วันนี้ฉันไม่แวะนะ ฉันรีบฉันรีบฉันไปหาเพื่อนดูนะคะแม่คุณยายบุญมีนะคะ ดูใช้งวงนะคะ โอ้ยคำหมื่นไม่แวะหาเลยวันนี้นะคะ ดูนะคะน่าสงสารมากเลยนะคะ โอ้ดู ใช้งวงนะคะแม่ชูตามคำหมื่นหันมาตรงที่ถนนที่น้องพายยืนอยู่ตรงนี้นะคะน่าสงสารมากเลยคำหมื่นวันนี้เขาไม่ได้แวะหา ต้องขอโทษคุณยายบุญมีด้วยนะคำหมื่นเขารีบไปหาเพื่อนรักเขาใจจะขาดนะคุณยายบุญมี เดี๋ยวขากลับถ้าเรามาฝั่งนี้เราก็จะพาคำหมื่นแวะนะคะ เพราะว่า วันนี้รู้สึกว่าเจ๊หมื่นจะรีบมากนะคะแม่แม่นู่นเดินไม่สนใจอะไรเลยนะคะ มุ่งหน้าไปที่บ้านเจ๊สีอย่างเดียวนะคะส่วนเร่งเครื่องแล้วนะคะแม่แม่สำหรับคำหมื่นนะคะ วันนี้คู่อรินะคะแม่แม่ไม่กล้าเข้ามาใกล้นะคะ ยืนมองอยู่ไกลๆนะคะ น้องหมานะคะ <laughs> นะคะ ยืนมองแล้วก็ไม่เห่าด้วยนะคะ แม้แต่น้องหมาก็ไม่สนใจนะคะ วันนี้มุ่งหน้าไปที่บ้านเพื่อนรักอย่างเดียวนะคะ เริ่มมองเห็นหลังคาสีแดงๆแล้ว ผ่านตรงยังไม่ลงจากบนคอคำหมื่นนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้คำหมื่นวิ่งไกลนะคะ กลัวเขาเหนื่อยนะคะ ถ้าเราปล่อยเร็วเจ๊หมื่นก็จะวิ่งไกลพอสมควรนะคะแม่ดูเริ่มริ้วริ้วริ้วเร่งเครื่องแล้ว ยกขาไม่ต้องสั่งนะคะแม่แม่บอกยกขาให้ควานโต้งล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 ง ดูนะคะ ยังไม่ได้สั่งเลย บั้นท้ายอันอวบอั่นนะคะ จะกี่วันกี่เดือนนะคะแม่แม่ถ้ามาหาเพื่อนรักก็จะเป็นแบบนี้ตลอดเลย โอ้ค่อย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 คำหมื่น ดูหางนะคะแม่สังเกตที่หางนะคะ ค่อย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  โอ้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  นะคะ วันนี้สีนวลไม่มีเสียงเพราะว่าเคี้ยวต้นกล้วยอยู่นะคะแม่กินหญ้าอยู่นะคะแต่ความรักของเขาก็ไม่เคยจืดจางนะคะมาถึงเขาก็จะรักกันกอดกันเขาพูดคุยอะไรกันก็ไม่รู้นะคะ ที่น้องไผ่ได้บอกแม่ๆไปในทุกคลิปนะคะถ้าคำหมื่นได้มาอยู่กับสีนวลคำหมื่นจะไม่ค่อยทานหญ้านะคะเขาจะพูดคุยเขาจะพอดรักกันอยู่ตลอดเวลานะคะ สงสัยอยากมาชวนเจ๊สีเจ๊สีไปเล่นบ้านฉันไหมเพื่อนๆมาแต่ออนทัวร์เยอะแยะเลย คำหมื่นบอกว่าวันนี้ไม่มีแสงแดดบรรยากาศบ้านเจสีน่านอนมากๆเลย บรรยากาศร่มรื่นนะคะแม่บรรยากาศบ้านสีนวลนะคะ เพราะว่าอยู่กลางทุ่งนาแล้วก็มีแหล่งน้ำที่ล้อมรอบนะคะ ถ้าน้ำไม่ท่วมนี้บ้านสีนวลจะโอ้โหบรรยากาศนะคะแม่ เย็นสบายนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศวันนี้นะคะคำหมื่นก็ได้มาถึงบ้านสีนวลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้น้องพลอยเองก็ต้องขอตัวลาพ่อพ่อแม่แม่ FC ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ